ศิลาลมฟิล์ม อินเตอร์เนชั่นแนล ร่วมกับบริษัทวนาทิพย์พร็อพเพอร์ตี้ บริษัทศิลาลมพร็อพเพอร์ตี้จำกัด ภูมิใจเสนอ โฟแมม
โฟร์แมม เริ่มต้นมาจาก QC ฝ่ายตรวจสอบคุณภาพต่างๆ และงานก่อสร้างของคอนโด และงานระบบในแมงโก้ ไปชมกัน อาร์มคอนโด ผู้เชี่ยวชาญในการประณีตทำคอนโด พอสอติ๊กบ้านทุกหลังต้องผ่านมือเขา แก๊งซีแมม คุม BOQ ทั้งหมด ไอ้พศเชี่ยวชาญในการปีนหลังคา ไปดูหน้าที่ของพวกเขากัน ว่าแต่ละคนมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง ในส่วนของหมวดงานต่างๆ ไปชมกันเลยครับ
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ พวกมึงจะเรียนสายนี้เปล่าวะ
ไม่รู้อ่ะพี่ ที่อื่นเขาไม่รับผมแล้ว อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดเนาะ
ใช่พี่
งานประชุมปีนี้ กูว่า สถาปนิกแม่งเอาแน่ว่ะ เพราะคอมแม่งแรงเว้ย
ถึงคอมเราจะไม่แรง แต่คอนโดพี่ก็เกือบจะเสร็จแล้วนะปีนี้แต่คอนโดพี่ก็เกือบจะเสร็จแล้วนะปีนี้
แต่คอนโดพี่ก็เกือบจะเสร็จแล้วนะ
ยังไงหนูก็เป็นกำลังใจให้พี่นะคะ
โพสต์โพสต์โพสต์บ้านเป็นไรอะ
บ้านน้ำหัวน้ำซึม แก้บ่หายจักเทื่อ
ทำไมไม่ใช้ KY ล่ะ ทำไมไม่ใช้ K1 ล่ะ ทำไมไม่ใช้เคมีโป
ถูกแล้ว
ครับผมจะเห็นได้ว่าปัญหางานแก้ไขของหมวดงานก่อสร้างนะครับ มันจะเป็นปัญหาที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอน ถึงแม้เราจะอาจจะทำดีหรือว่าไม่ดีนะครับ มันก็เกิดขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่จะเลือกใช้วัสดุเหมาะสมแก่การแก้ไข ก็ต้องเลือกใช้ให้ถูกหลัก และก็วิธีการให้ถูกต้องด้วย เพื่อไม่ให้ปัญหาการแก้ไขที่ซ้ำซ้อนนะครับ
อย่างเช่นกรณีนะครับ เราลองไปเลือกดูเคมีภัณฑ์ที่ถูกต้องและเหมาะสมกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปเลยครับ
กระแสวันนี้นะครับผมเชื่อว่า 2-3 วันที่ผ่านมามันพังคุณผู้ชมครับมันพังคุณผู้ชมครับคือบ้านหลังนี้มันดูเหมือนปกติแต่มันเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมครับคือฝ้าเฟอร์ก็พังทลายลงมาห้องน้ำก็พัง
การเลือกใช้เคมีภัณฑ์ที่ถูกต้องนะครับ ควรจะคัดเลือกให้ตรงจุดกับหมวดงานที่เราจะไปซ่อมนะครับ เพราะว่าเคมีภัณฑ์นั้นมีหลายประเภทหลายชนิดนะครับ ควรเลือกให้ถูกต้องนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เคมีภัณฑ์ประเภทยืดหยุ่นนะครับ หรือที่เรียกกันคุ้นติดปากว่าซิลิโคนนะครับ หรือว่าเป็น PU นะครับ หรือว่าเคมีภัณฑ์ที่เป็นเคมีโป๊เคมีชนิดนี้จะเหมาะสำหรับงานซ่อม งานผิวแตกร้าวนะครับ ชนิดต่างๆนะครับ หรือสุดท้ายจะเป็นเคมีประเภทมอต้าสำหรับซ่อมงานที่เป็นโครงสร้าง งานพื้นแตกร้าวนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ การเลือกเคมีภัณฑ์ควรจะเลือกให้เหมาะสมกับงานที่สุดนะครับ เพื่อให้งานออกมามีประสิทธิภาพในการซ่อมมากที่สุดนะครับ
เพราะใช้แล้ว
จะได้เสร็จจะได้จบ